สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้มาพบกับช็อตเด็ดโบราณอีกแล้วนะครับ ฝากกดถูกใจกดติดตามและกดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ผมต้องขอโทษด้วยครับ <laughs> หายไป สามสี่ วันทำงานครับ เลยเหนื่อยแล้วไม่ได้มาลงครับ บางองค์อาจจะมีราคาหน่อยนะครับ องค์ที่มีราคาผมรับประกันให้นะครับ เป็นพระเดิมๆพระบ้านๆแน่นอนครับ มาพบองค์แรกได้เลยครับ เป็นหลวงปู่ทวดปีศูนย์แปดครับ เอ้ย ศูนย์แปดอะไรครับ เป็นพิมพ์เล็กครับ เดี๋ยวผมเช็ดกล้องแป๊บเดียว พาไปแขวนใช้พุทธคุณนะครับ เนื้ออาจจะไม่สวยนะครับ ลั่นหมดแล้วครับ ถ้าพี่อยากได้ความเก่าเอาพุทธคุณแน่นอนครับ พี่ดูดูเนื้อก็กินขาดเลยครับ ดูความแห้งความเก่าครับ ความลั่นครับ องค์นี้ขอเก้าร้อยครับ เป็นปีศูนย์แปดนะครับ พี่พิมพ์หาดูครับ ต่อไปครับ เป็นหลวงปู่สุข ออกวัด คลองขอมเรืออะไรเนี่ยขอมขอมอะไรเนี่ย แล้วพี่ดูเนื้อครับ เนื้อเหลืองอมเขียวเลยครับ แล้วพี่ดู ผ้าอย่างนี้คือมีพิมพ์ประกบนะครับ กบหน้ากบหลังพี่เห็นไหม รอยตะไบครับนี่ช่อด้านล่างครับ มีรอยจานด้วยนะอาจจะสึกสักนิดนะครับ แต่ถ้าพี่แขวนใช้พุทธคุณไม่ต้องถามเลยครับ ชัดเจนแน่นอนครับ พี่ดูเนื้อดูความเก่าความแห้งครับ องค์นี้ขอเก้าร้อยครับ ต่อไปครับ เป็นหลวงพ่อกวยครับ เป็นเนื้อดินหลวงพ่อกวยนะครับ แล้วพี่ดูเนื้อ ส่วนมากเนื้อดินจะขึ้นไขอย่างนี้นะครับ พี่สังเกตดูให้ดีครับ ถ้าพระเก่าคือต้องขึ้นไขอย่างนี้แน่ครับ ถ้าเป็นเนื้อดินนะครับ คือผมบอก ไอ้เผื่อพวกพี่ๆจะได้ดูเป็นกันครับ ผมไม่หวงวิชาอยู่แล้วครับ คือเราพูดความเป็นจริงกันครับ ผมไม่ได้มานั่งโกหกครับ คือองค์ไหนผมรับประกันให้ก็คือรับประกันครับ องค์ไหนผมดูขาดก็ผมดูขาดนะครับ ผม คนใต้ชัดเจนอยู่แล้วครับ แล้วพี่ดูเนื้อดูพิมพ์ดูทรงครับ องค์นี้ขอเก้าร้อยครับ ต่อไปครับ เป็นพระลีลา นี่พี่เนื้ออย่างนี้ พี่ดูนี่นี่หลวงพ่อกวยน่าจะ ห้าหกสิบปีนะครับ ห้าหกสิบหกเจ็ดสิบปีอะผมว่านะหลวงพ่อกวยนะครับ แต่ว่านี่เป็นร้อยปีครับ พี่ดูเนื้อร้อยปีครับมันจะไม่ขึ้นไข่แบบนี้นะครับ คือธรรมชาติจะเปลี่ยนไหมพี่ดูครับ แต่พี่ดูเนื้อมันเงานะครับ แล้วพี่ดูธรรมชาติ คือออกสีนู้ไปเลยครับ นี่คือพระร้อยปีนะครับ พี่ดู คือพระพระแท้คือจะดูเป็นธรรมชาตินะครับจะดูไม่ขัดหูขัดตากัด ตานะครับ แล้วพี่ดูธรรมชาติของพระ แล้วพี่ดู เขาเรียกอะไรผ้าถุงไหมครับ พี่ดูผ้าถุงคมกิ๊บเส้น องค์นี้ขอแปดร้อยครับ ต่อไปครับ เป็นพระอุปคุตเนื้อเนื้อสำริดครับ แล้วพี่ดูดูเนื้อ แล้วพี่ดูธรรมชาติครับ พี่ดูความเก่าดูเนื้อ เป็นเนื้อสำริดนะครับ พี่ดูเป็นหัวท่าน ออกสีส้มๆมาเห็นไหมครับ นั่นดูครับ ดูความเก่าความแห้งครับ ดินเบ้ายังติดอยู่เลยครับเห็นไหมครับ จะดูขีดเส้นมือครับ ขีดไปถึงบนนู้นครับ องค์นี้ขอพันห้าครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดทะเลซุงปีศูนย์เจ็ดครับ เป็นเนื้อลมดำนะครับแล้วพี่ดูเนื้อลมดำ ดูความเก่าครับดูตัวตัดครับ พี่จำไว้เลยนะครับตัวตัด ปีศูนย์ห้าหรือว่า ปีปีศูนย์ห้าหรือว่าปีสองพันห้าร้อยตัวตัดจะเป็น หยาบๆอย่างนี้นะครับไม่ใช่ตัดเส้นตรงไปเลยนะไม่ใช่ครับ แล้วพระแท้ต้องมีรอยต่อยันนะครับ พี่ดูเนื้อแห้งไหมครับ องค์นี้ขอหนึ่งพันนะครับ โทรมาต่อรองได้นะครับ ต่อไปครับเป็นหลวงพ่อ ทาวัดพเนียงแตกครับใช่หลวงพ่อทาครับ แล้วพี่ดูเนื้อเมฆพัดมีรอยจานด้วยนะครับที่หัวเขาเห็นไหมครับ แล้วพี่ดูทองครับ แล้วดูดินครับดินเบ้ายังติดอยู่เลยนะครับ แล้วพี่ดูเนื้อครับ เนื้อเมฆพัดนี่คือดูง่ายนะครับสมมุติถ้า เมฆพัดใหม่คือจะมีรอยลั่นนะครับ คือเพราะเขา สมมุติเมฆพัดเก่าใช่ไหมคือเขาหุงเก้าวันเก้าคืนนะครับที่ผมอ่านมานะครับ แล้วมันจะไม่ลั่นง่ายๆครับแต่ว่าถ้าเมฆพัดใหม่หรือของเก๊มันจะลั่นนะครับ จะลั่นก็คือรอยมีรอยปีรอยแตกครับ พี่ไม่ต้องเชื่อผมก็ได้ครับแต่ผมผมบอกให้ฟังบอกให้รู้ครับคือผมศึกษามาเป็นอย่างนั้นผมศึกษามาแบบนั้นจริงๆครับ แล้วผมดูความแห้งดูธรรมชาตินะครับที่ผมเช่าพระมา สมมุติถ้า เช่ามาเนื้อโลหะใหม่ก็ไม่ไหวครับ ลงขายไปคนด่าแม่ครับ คือผมดูเนื้อดูความเก่าดูเป็นธรรมชาติครับ องค์นี้ขอพันแปดครับ ต่อไปครับ เป็นหลวงพ่อกวยอีกองค์ครับ พี่ดูหลวงพ่อกวยเมื่อกี้เหมือนกันไหมครับ ดูธรรมชาติครับ นั่นครับสีเทาๆครับ องค์นี้เป็นหลวงพ่อกวยนะครับ พี่ลงไปพิมพ์หาดูครับ ไอ้เด็กแฝนคอนี่นะ องค์นี้ขอเจ็ดร้อยครับ เขาซื้อขายกันเป็นพันนะครับหลวงพ่อกวยนี่ ผมไปเช็คดูราคามาครับเพราะอยู่กับผมนานแล้ว ต่อไปเป็นหลวงพ่อทวดครับ พี่ดูสมัยใหม่คือเขาสร้างพระก็มีแบบนี้แบบ แบบเชื่อมห่วงในตัวครับ คือเชื่อมห่วงในตัวนี้ต้อง โบราณนะครับ คือต้องโบราณนะครับถึงจะเชื่อมหูในหูในตัวเนี่ยคือเพราะคนสมัยก่อนจะห้อยเลยไม่ได้ใส่กรอบครับ พี่ดูความเก่าความแห้งครับ พี่ดูธรรมชาติของผ้าครับ องค์นี้ขอพันห้า ต่อไปครับ เป็นหลวงพ่อเฮียงครับ วัดป่าครับ สายชลบุรีครับ แล้วพี่ดูเนื้อพิมพ์อะไรเขาเรียก พี่ดูทองครับ ดูความเก่าดูธรรมชาติ แล้วพี่ดูลักครับ ลักล่อนไปหมดแล้วนะครับ เป็นหลวงพ่อเอียงนะครับ ใช่ เป็นลังแบบนะครับ พี่ดูลักครับ องค์นี้ขอพันหกครับ แป๊บนะครับ เริ่มร้อนแล้วผม ต่อไปครับ เป็นหลวงปู่ทวด ปีศูนย์ศูนย์อะไรครับ บล็อกเมฆพัดครับ เมฆพัดเขาตุ่มครับ พี่ลองพิมพ์มาดูครับ เป็นบล็อกเมฆพัดครับ แต่นี่เป็นเนื้อทองผสมครับ แล้วพี่ดูโลหะ ดูความเก่าดูธรรมชาติครับ แป๊บนะครับ แล้วพี่ดูรอยตะไบครับ นี่ดินเบ้ายังติดอยู่เลยดูหน้าดูตา ดูด้านข้างครับ แล้วพี่ดูด้านหลังรอยตะไบครับ รอยตะไบลางไปหมดแล้วนะครับ ด้านหลังเป็นแอ่งนะครับ พี่ดู เห็นไหมว่าเป็นแอ่งอยู่ แล้วพี่ดูช่อด้านล่างครับ องค์นี้ขอสองพันห้าครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดหล่อวัดครับ องค์นี้ก็อยู่กับผมพักหนึ่งแล้วนะ เป็นหน้าจีนนะครับ บางทีหลวงพ่อชอบผมครับ พี่ดูเนื้อดูความเก่าความแห้งครับ นี่ช่ออยู่นี่นะครับ คือพระหลวงปู่ทวดปีศูนย์ห้าอะไรต้องมีช่อนะครับ ถ้าไม่มีช่อเก๊นะครับ แล้วพี่นึกนึกนึกภาพดูนะครับ พระบ้านบ้านแถวบ้านผมคืออยู่สุราษฎร์ครับ ไม่ใช่อยู่ในเมืองด้วยอยู่นาสารครับ แล้วพี่คือชาวบ้านทำมาหากินแบบหาปักหาปลาอะไรอย่างนี้ เคยแถวบ้านผมไม่มีแผงพระสักแผงเลยนะครับ แล้วใครจะมาทำพระเก๊ครับ พี่ลองคิดดูครับ ผมได้มาจากตามบ้านเลยนะครับ โอ้ มีอยู่แผงนะครับ ผมจำได้แล้วมีอยู่แผงหนึ่งแล้วแกขาย แผงนั้นแกมีสองกล่องละสักสามสี่สิบองค์ได้ผมไปดู เป็นเหรียญหมดเลยนะครับ ไม่มีนะครับที่แกจะมีเตารีดแบบนี้ครับ คือน่าจะเป็นพระแกเองนะแกเก็บแกไม่ได้เช่าตามบ้านมาอย่างนี้ องค์นี้ขอ สองพันแปดครับ แล้วพวกองค์สุดท้ายครับ เป็นพระชัยหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วครับใช่ แล้วพี่ดูเนื้อหล่อโบราณครับ พี่จำผมไว้เลยนะครับ พระหล่อโบราณนี้ถ้ามีแบบ เม็ดเม็ดอย่างนี้ครับ เม็ดที่คล้ายๆแบบ อ่อนคะอ่อนไก่ครับ ที่คือมันเป็น ตุ่มเป็นต่ำมาอย่างนี้ครับ ผมอธิบายไม่ถูกนะครับ จะ นั่นแหละเป็นเม็ด เม็ดแต่ไม่ไม่ใช่กลมดิกครับ คือเม็ดที่ขึ้นมานะพี่ดูครับ ไม่ได้กลมดิกนะครับ ถ้ากลมดิกกัน มีเหมือนครับ แต่ว่าถ้า ออกมาเป็นตุ่มแบบหอนหอนไก่อย่างนี้คือเป็นขรุขระอย่างนี้แท้อัตโนมัตินะครับ ทำใจอยู่ในผ้าอะไรครับ ถ้าเป็นผ้าหล่อโบราณนะครับ เป็นอุดคลั่งนะครับ แล้วพี่ดูเนื้อดูความเก่าครับ องค์นี้ขอ ห้าพันห้าครับ สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับถ้าพวกพี่ๆสนใจก็ โทรมาได้เลยครับศูนย์ หก สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สี่ครับถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยด้วยครับขอบคุณครับ